มามาเอาในยุบอะไรนะเออจะหมดกำลังแสบชเพอร้อมก่กินอันบ้านนั่นมาเป๊บต้องสมรีนะไปกินมาเพชรเลยกันบุ๊ิมันเก่งเนี่ยคิว ตั็ไหนทพียงบ่น้ำจใส่ปแดกใส่พักหน่อด้ใส่พักันเด้คิวเพ่อนีอื่นเนาะปแดกมันสมันใส่ม่ใส่เดนขนดนี้ใชเออเวอดยอเวอดูเราบกินดอกเอดูเ่สมา เออเงสแตกเดมาดูถคนใช่แบบม่ใ่อไแบบน้ว่ะเอ้าเอ่ะวมันเก่งอะไรดงินทำเงเวชรโอ้ยมันทำกอมวยใช่บังเลังทอะทำงเอางเลยมาไว้เดี๋ยวทำเงินเก่งมงกิงเละ ơ, ừ, không kìm, anh lấy thôi. Mằng ham mặc a kìm, em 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 เป็นเนาะเ้ยิ้มขายะมันนี่ยงแม่มือถือขายมันควงเป็นหาประเชนรบบริจาคขายมาเอาไว้นะเอาไว้นะ

ประยชน์ของอาวุธเยอหน่อมืออามืนกันน่าเลยเนอ่ยคุยไปเล้อนม่ไม่เคยขาบ้างบ้าควัเข่าของฟองหอดไปเลยข้อจัไปใชอ้อจัโหลดกอวนลงมายูชิโน่ปัะด้ไมระดใหม่เลยมัเมาอีกแวะโหลดเนียแล้วเสีหลดใหม่นะกเก่านี่แหละ เขาผามาต่ดิฉันส uh ้างเถอะไปเอาเี huh. yeah. uh ่ยมแล้วหมาไปหนกเมาอีกลยมาเลยเลยเไงป็ดยี่ห์คุณจิมีดอไปา เอ então, Oi, er er questions questions? ้ยเอาโถกไอยแม่เอ้ยฮะมึงเห็นเนี่เข้าไปเอาไปชามคนมาเดอมาเด้าไอโปยต้องขะปุ่นอร่าอลินกินได้ซานไปนะเกดจากไปไปเห็นหมอเส่าฮะขึ้นรถดงกันนะจ้าวและโบเห็นขึ้นรถดงกันเห็นนา่งลินเป็นทาเยอบไอ้ป่วยหมอเส่าแต่เงินนะ บนน้ำก <ว boundaries. S 3> <si suppression> ันนะขึ <c ori> ้นในชช่เอาขึ้นน้ำบกปุยเปิดช่องกันานรนะอกจากอันนี้อันผู้ติดตครับแล้วไปไานไปนีนเออเรากทำไหูหนูนาะหมูหมูเขาไป้กันลยเขาอะไไปเขาไป็เมียเขาเคยได้ยินวัวนัวเขาม่เนาะไม่ปาขึ้นน้ำ Lời đâu hoa hỏi hoa hỏi cái hỏi hoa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 真的。Mm hmm. mm hmm.